วิชาธรรมชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ทุกกะ คือหมวดสอง ธรรมอันทำให้งามสองอย่าง ขันติโสรจะ อ้าวต้น ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ แล้วทำอะไรมาเหงื่อท่วมตัวเชียว
คืออย่างนี้ค่ะ หนูหอบกองรายงานไปส่งคุณครูคนเดียวไม่หมด เลยขอให้ต้นช่วย เขาก็เดินบ่นว่า ร้อนก็ร้อนหนักก็หนักมาตลอดทาง ไม่มีขันติเอาซะเลย
ทำไมจะไม่มี ขันตักน้ำบ้านเรามีเยอะไป <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วต้น นุชหมายถึงขันติโสรจะต่างหาก เอ๊ะ ขันติโสรจะคืออะไรครับ แล้วเกี่ยวยังไงกับที่นุชเขาว่าผมอะครับครู เอาล่ะ งั้นครูจะอธิบายให้ฟัง ขันติโสรจะ คือ ธรรมอันทำให้งาม หมายถึง ธรรมที่ทำบุคคลให้งามด้วยกิริยาทางกาย วาจา และใจ ซึ่งเป็นความงามภายใน ไม่ใช่ความงามภายนอกที่เน้นรูปร่างหน้าตา มีสองอย่าง คือ 1. ขันติ ความอดทน หมายถึง ความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มากระทบ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไม่แสดงอาการทุกข์ร้อน ความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความฉุนเฉียวออกมาให้เห็น โดยเหตุที่ควรอดทนแบ่งออกเป็น4ประเภท คือ 1. อดทนต่อความลำบากตรากตรำ ได้แก่ อดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก ในการทำงานสัมมาชีพ ในการศึกษาเล่าเรียน ไม่แสดงอาการท้อแท้เหนื่อยหน่าย เช่น ทนร้อน ทนหนาว ทนหิวกระหาย เป็นต้น 2. อดทนต่อทุกขเวทนา ได้แก่ อดทนต่อความเจ็บป่วยทางกาย ไม่แสดงอาการอ่อนแอ ร้องโอดครวญ หรือทุรนทุรายจนเกินเหตุ 3. อดทนต่อความเจ็บใจ ได้แก่ อดทนต่อการกระทำล่วงเกินของคนอื่น เช่น ถูกด่าว่า เสียดสี ถูกดูหมิ่น ไม่แสดงอาการโกรธหรือโต้ตอบ 4. อดทนต่ออำนาจกิเลสได้แก่อดทนต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามายั่วยวนชวนให้โลภโกรธหลงไม่แสดงอาการอยากได้โกรธเคืองหรือลุ่มหลงมัวเมาจนเกินงาม ที่นุชว่าเราไม่มีขันติแปลว่าไม่อดทนนี่เอง แล้วโสรัจจะล่ะครับแปลว่าอะไรครับครู ข้อ 2 โสรัจจะ ความเสงี่ยมหมายถึง การควบคุมกาย วาจาใจให้สงบเรียบร้อยเป็นปกติแช่มชื่นเบิกบานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อได้รับทุกข์หรือประสบกับสิ่งเย้ายวนชวนให้โลภโกรธหลงเป็นธรรมคู่กับขันติส่งเสริมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เช่น เมื่อถูกด่าว่า แม้สามารถอดทนไม่โต้ตอบได้ แต่ใจอาจเดือดดาลอยู่ หรือเมื่อเจ็บป่วย แม้กายอาจทนได้แต่ใจอาจยังเร่าร้อนกระสับกระส่ายโสรัจจะนี้ช่วยข่มใจรักษาใจให้สงบ เยือกเย็นเป็นปกติสามารถยิ้มรับการดูหมิ่น อดกลั้นสิ่งยั่วยุเย้ายวนได้ มีความสงบเสงี่ยมอยู่ภายในคนที่มีขันติโสรัจจะ ก็จะมีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยไม่ก้าวร้าวหยาบคายไม่แสดงอาการผิดปกติทางกายวาจาใจ
ที่เรียกว่าทำอันทำให้งาม เพราะจะทำให้เราไม่แสดงอาการหงุดหงิดหรือเบื่อเวลาลำบาก ไม่ร้องครวญครางเวลาป่วย ไม่น่าบึ้งตอนโกรธ ไม่ด่าตอบเมื่อถูกด่า อย่างนั้นใช่ไหมคะครู ถ้าเธออยากงามจากภายใน ก็ต้องหัดมีขันติโสรจะรู้ไหม
รู้แล้วจ้าเราผิดไปแล้วต่อไปจะไม่น่าบึ้งเวลาที่เธอขอให้ช่วยแล้วจ้า